เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูบ้านนะครับแล้วก็มาเตรียมตัวนะฮะรับมือกับซอมบี้นะฮะในคืนที่เจ็ดสิบนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะครับหายไปประมาณเกือบเกือบอาทิตย์เลยนะครับเพราะ คุณผู้หญิงนะฮะเพราะว่าติดนะครับติดงานที่บ้านเลยนะครับงานที่บ้านชุบเรียบร้อยครับ งานที่บ้านนะครับผม ที่ผมอยู่นะฮะต้องเกริ่นก่อนนะว่าอยู่ที่นะครับผมบ้านพ่อตานะฮะบ้านแฟนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ พี่นะฮะพี่เขามีโดรนนะครับนี่โดรนการเกษตรนะเจ๋งปะล่ะดูแลดูดีนะฮะโอ้โหดูแลดูแบบว่ามหาศาลมีตังอะไรอย่างนี้ออกโดรนการเกษตรนะฮะ <laughs> ก็ ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับผมเราก็ไม่ได้มีฐานะอะไรใหญ่โตนะครับแต่ว่าพอที่จะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ หาหลักทรัพย์หาอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็นั่นแหละครับผมออก หาเงินมานะครับเพื่อที่จะเอาโดรนมานะครับผมแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับบินโดรนเกษตรนะฮะใครอยากจะพ่นปุ๋ยพ่นยาอะไรเงี้ยเราก็จะไปกันนะครับประมาณนั้นก็เลยได้ไปช่วยนะฮะ ก็เต็มที่ครับโอ้โหโคตรเหนื่อยขอบอกจริงๆว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ งานตั้งแต่ เช้านะฮะยันเย็นนะครับ
You again.
ผม
I'm starting to think you like Doctor Jen.
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย อาจจะทำคลิปเอาไหมคลิปให้ดูนะฮะบ้านที่ที่พี่อยู่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบ้านที่อยู่ตอนนี้อยู่ไหนอะไรอย่างงี้น่าจะมีคลิปอะไรเทือกนั้นนะครับผมเอาล่ะดูของก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะได้นะครับจากคุณเจนทำให้ผมต้องเดินเข้ามาเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับผมตัวน้ำยานะฮะที่เราจะ reskill นะครับ ซึ่ง ผมกะว่าผมจะใช้ของไม่จำเป็นขายคุณเจนอย่างเช่นอันเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ค้อนนะครับเอาไว้สร้างค้อนซึ่งตอนนี้มันยังไม่จำเป็น ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะฮะก็ขายให้คุณเจนหน่อยสักสามสิบก็ได้นะครับเพิ่มมาอีก หนึ่งพันสามร้อย สามสิบไม่น่าพอ ผมว่าต้องขายหมดปึ้งอะอะ สักห้าสิบไปเลย ห้าเอาหมดหมดแม็กไปเลยครับ สองพันสามร้อย เซลไปครับยังขาดอยู่อีกนิดๆหน่อยๆนะครับจะขายอุปกรณ์สร้างชุดเกราะละกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะคุ้มทุนที่สุดแล้วนะฮะถ้าขายสิบได้เก้าร้อยมันเท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อย ใช่ไหมอันนี้ สามพันสามร้อย เก้าร้อย โอเค สิบห้าล่ะผมลดเหลือสิบห้าได้ไหม สิบห้า สิบ สิบห้าก็ได้แล้วครับเรียบร้อยครับซื้อมาเลยครับตัว reskill โบ๊ะบะบาจิงโกะนะฮะอ่าเอามาก่อนนะครับ คุณพี่
I hope you come back
เดี๋ยววันที่ เจ็ดสิบเนี่ยผมจะมาซื้อของนะครับ จุดประสงค์ที่ผมจะต้อง reskill เนี่ยก็คือผมจะเน้นไปทางขายของนะครับอ่าจริงๆเริ่มแรกเนี่ยเน้นไปทางขายของก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะสามารถหาของดีๆ ซื้อของดีๆได้อะไรอย่างนี้นะครับ ซื้อก็ถูกอีกขายก็ได้ราคาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีอะไรดีๆใช้เยอะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าผมเน้นไปทางแอบซุ่มแล้วก็ลอบเร้นโจมตีนะครับต่อมาก็เน้นไปทางเริ่มเริ่มที่จะหนักในเรื่องของโจมตีละนะครับปืนลูกทรงปืนลูกซองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเอาใหม่ดีกว่านะครับ ประเด็นคือผมจะเอานะฮะ เล่นเกี่ยวกับกับดักด้วยนะครับคือซอมบี้มาตายเพราะกับดักเราได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทุกทีเวลาซอมบี้ตายเพราะกับดักเนี่ยมันจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี ไงครั้งนี้เดี๋ยวเราจะได้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวกลับมาดูกล่องของก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่าผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมขายนะครับนี่ ผมขายไอ้ชุดค้อนไปตอนนี้ชุดค้อนเราเหลือแค่หก ก็น่าจะยังไม่ได้จำเป็นนะตอนนี้นะผมว่าน่าจะมีเวลาหาเก็บได้อยู่นะครับจริงๆตัวนี้ขายไปก็ได้ Steel ทู เรามีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ก็เอาไว้ขายนะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับเอาไว้ขายตอนที่เรา อัพ skill การค้าขายเต็มแล้วนะครับผม รู้สึกทำไมข้างล่างมันมีเสียงโต๊ะงิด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 จัง ผมเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับผมอัดเกมนี้ตอนเช้านะครับอ่าจะมีเสียงนกร้องนะครับเป็นแบบว่า call นะครับผมแบบเสียงฮัม call มาเล็กๆแล้วจิ๊บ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 อะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยด้วยเปิดพัดลมมันจะมีเสียง เป็นอันอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น accessory นะฮะ แน่นอนนะเวลาเราแต่งชุดเนี่ยเราต้องมี accessory เสริมให้มันดูดีแต่อันนี้มันเหมือนไม่ได้เสริมให้มันดูดีเสริมให้มันรำคาญขึ้น ก็ <laughs> เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับผม ผมเดินไปเดินมานี่ผมงงแล้วผมจะทำอะไรนะฮะมัวแต่เมาส์นะครับพอเมาส์เริ่มเมาส์ปุ๊บก็ลืมเลยครับว่าจะทำอะไรดีอันเนี้ยผมจำได้ว่าผมสามารถ craft ได้ แต่ว่า พอผมกิน reskill แล้วก็ up skill เกี่ยวกับโต๊ะของนะครับโต๊ะทำของอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะสามารถ craft ได้ระดับห้าผมมันเจ๋งไปเลยผมว่ามันโอเคเลยนะสามารถที่จะงัดของได้ดีๆเลยทีเดียวอ่าผมต้องการเป็นตัวนี้ครับปูนนะครับผม แล้วก็มีปืนตะปูอยู่แล้วกับตัวนะครับ แล้วมีอะไรอีกไหม ในเตาเผายังไม่หมดครับยังได้อีกนะฮะอันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีเราไปอัปเดตบ้านกันก่อนดีกว่านะครับเจ็ดโมงกว่าแล้วนะเสาปูนของเรานะครับบุบเข้าไปนะฮะ ก็บ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับผมว่าตรงนี้ก็ใหญ่แล้วนะฮะเอาจริงๆเห็นฝรั่งเนี่ยบางเจ้าเนี่ยบาง คลิปเขาทำโคตรใหญ่กว่านี้โคตรสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับคือแบบอยู่สบายไม่ต้องกลัวซอมบี้เลยนะฮะแต่อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำสูงซะอะไรขนาดนั้นนะครับ เราไม่ได้แบบว่า ต้องการขนาดนั้นนะฮะเราค่อยเป็นค่อยไปนะครับว่ากันไปนะฮะ เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือหกเหลือพันหนึ่งได้อยู่ ค่อยๆอัพฐานนะครับเออดีมาก สวยยอดนี่ เหลืออยู่สองบล็อกนะฮะสองบล็อกบนนะครับ ได้ skill เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ยังยังใช้ได้อยู่ยังไม่หมดนะฮะ ยังสามารถอัพต่อไปได้อีกนะครับ ค่อยๆอัพไปทีละส่วนนะฮะ ให้มันค่อยๆสูงขึ้นนะครับเพราะว่าของเรามีน้อยมีอย่างจำกัดนะครับก็เลยต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ ให้มันไปด้วยกันนะฮะ เหลืออยู่ประมาณห้าร้อยใช่ไหม ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ เฮ้ยหมดยังยังไม่หมดโอเคครับ จัดไปแหลมๆนะฮะ อึ๊บ อึ๊บโอเค อึ๊บ เอาละใกล้เสร็จแล้วครับ ไม่เชิงใกล้เสร็จใกล้จะหมดแล้วนะฮะ น่าจะเหลือบล็อกบนนะฮะบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับสองร้อยโอเค ใช้ของค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงนะฮะแต่ผมยังไม่ไปหาเขา ผมยังมัวแต่สร้างบ้านอยู่ เหลือร้อยสามเก้าโอเคใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้วเขาอยู่ไหน ได้ยินเสียงแวบๆอยู่แถวๆตะกี้นี้ อ่าหมดแล้วครับ โอเค อยู่ไหนครับอยู่ไหนพี่โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยนะพี่นะ แหมตีซะหน่อยนึงอึบเอาเข้าไปล่วงไปจัดไป ลุยไปนะฮะ เรียบร้อย เสียงลากโต๊ะข้างล่างเขาทำอะไรกันข้างล่างดังเหลือเกิน คุณพ่อคุณแม่คุณ <laughs> คุณพี่ เอาละงั้นเดี๋ยวเรามา reskill กันดีกว่านะครับ สามสี่อึ๊บ กากเลือดเลย ดู skill ทั้งหมดของเราครับห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านะฮะ ห้าสิบเก้า เอาแบบเด็ดดวงไปเลยนะฮะพี่จ๋า ปึ๊บเอาละขึ้นมาข้างบนหน่อยนะฮะหาที่ดีๆนิดนึงฮะฟึบ โอเคนะครับผมมาเรามาดูดีกว่าว่าการ reskill ครั้งนี้ห้าสิบเก้า point เราจะไปลงกับอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับเรายังเล่นสายเดิมนะฮะสายรอบเร้นโจมตีฆ่าทำลายเพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้เต็มไปเลยนะครับมันอันนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่าเราเนี่ยเล่นสายนี้นะครับ โอ้โห อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปอัดเข้าไปเต็มที่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันมาใช้หน้าไม้บ้างนะครับอ่าอันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะมา rerun กันใหม่นะฮะเราจะมาอินกับ interact บ้างนะครับผม เน้นไปเยอะๆเลยนะฮะ สักเจ็ดก่อนนะครับ เรามาดูตัวนี้ครับ นี่โต๊ะ craft ของเรา ถ้าเกิดเลเวลเจ็ดสุดที่เลเวลสามนะครับผม เราจะได้ เอ็กซ์ พี เนี่ยมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากการที่ซอมบี้ตายจากกับดักเรานะครับ แต่ว่าเราจะเอาให้เต็ม ห้า มันก็ต้องใช้ประมาณ ร้อยหนึ่ง เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ เราก็จะได้มี skill เอาไว้ใช้งานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อัดยัดไปอีกครับ จนสุดครับ เหลือ เก้า point แล้วนะครับ อันนี้เราเอาเต็มที่ครับ สุดค้าขายครับ Battle Barter นะฮะ แน่นอนครับ สุดครับ อ่า สวยครับ เหลือแค่สอง เหลือแค่สอง สอง point เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ดูเล่นนะฮะ อ่ะ อัพอันนี้หน่อยไหม เราจะได้แบบป้อมปืนเราจะได้ตีแรงขึ้น ตีดีขึ้น ได้แค่สอง point เองอะเสียดายจัง อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นระดับ สี่ ระดับ ระดับห้าเนี่ยจะดีมาก มันใช้ มันใช้สองเครื่องได้อะ เออ แต่ผมไปอัพนี่ละซื้อขายนะครับ กับตัวนี้ครับ โต๊ะคราฟ เราจะได้ เอ็กซ์ พี จากกับดักเรานะฮะ ดีไงนะฮะ ดีดีดี โอเค งั้นเราเอาเป็น robot เลยดีกว่าเนาะนะฮะ เอาไป เอาไป ความหวังของเรานะฮะ ได้อีกสักสาม point เดี๋ยวเราจะอัพเป็นระดับห้านะครับ เราจะได้ใช้ไอตัวเครื่องถีบเนี่ยได้สองเครื่องนะครับ มันจะแหลมแมวมากเลยนะฮะ โอเค นี่ฮะ ผมมาเล่นสายเกี่ยวกับซื้อขายแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ พูดถึงซื้อขายแล้วเราลองไปขายของกันดีกว่า ตะกี้นี้นะครับ ตัวชุดคอร์สเรา ห้าสิบ ชุดเนี่ย ห้าสิบ ชิ้นเนี่ย เราขายได้เท่าไหร่นะ สองพันสามร้อย นะฮะ อันนี้เราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเอาชุดเกราะไปขายกับชุดทำเครื่องมือเหล็กไปขายนะครับ แน่นอนว่าน่าจะได้พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่สั้นไม่ยาวมากนักนะครับ มาแบบว่าเตรียมตัวนะครับ เปลี่ยน skill เออ เอาเป็นคลิปเปลี่ยน skill แล้วกันนะครับ
So,
เปลี่ยน สายการเล่นนะครับ
what are you buying today?
มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนมากอ่ะ มันก็ยังสายเดิมอยู่ เพียงแต่เรามาเน้นสายซื้อของนะครับ อ่ะ ดูซิ ห้าสิบ บุบเข้าไป สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ เพิ่มมาอีกตั้ง สี่ร้อย นะครับ ขายไปนะครับผม ขายไปโลดโลดเลยนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีตังค์สัก ห้าพัน กันเราตกที่สูงนะฮะ ประมาณนั้น นอกนั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ ของคุณเจนยังไม่ค่อยมีอะไรดีๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้รีของนะครับ ถ้ารีของเมื่อไหร่นะครับ เราถึงจะเจอของดีๆนะครับ หรือเราเจอแล้ววะ นี่ฮะ เราเจอเลยเหรอครับ แผงโซลาร์เซลล์นี้เราเจอเลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มาถึงเขาขายให้เลยอะ แล้วก็มีหนังสือ หนังสือมวยนะฮะ เล่มสาม ของดีมีโผล่มาเลยเหรอเนี่ย คุณเจน โอ้โห ใน ในกล่อง กล่องตู้เซฟนี่ คือมีของโผล่มาพอสมควรเลยนะฮะ จากตอนแรก แล้วน้ำยา reskill เรา <coughs> น้ำยา RESkill เรา สองหมื่นหกพัน ว้าว ราคาถูกลงแน่นอนเลยสิ เออ โอเค ก็ดีนะฮะ แต่ผมอยากได้ที่เก็บเสียง มีโอกาสเจอในร้านค้าอยู่พอสมควรนะครับ มีวิธีทำเบียร์กับหนังสือเล่มหนึ่ง เล่มนี้พอพอซื้อได้อยู่นะ มันถูกลงเลย มันหกร้อยบาทเองนะครับ mod ไหนดูซิ หนังสือไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ของก็เปลี่ยนไปเลย ผมนึกว่าจะเปลี่ยนหลังจากที่ผ่านวันเจ็ดสิบไปนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีของโผล่มาเยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับ ในวันแรก ก็ก็ดีก็ดีก็ดี ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ สองพันสองร้อย ไม่เอาอ่ะ ห้าร้อยพอ อ่า พันหก โอเค เหลือ ห้าพัน เด็ดดวงที่เหลือไม่เอาละ อันนี้เหรอฮะ อันนี้นี่ ยังใช้ไม่ได้ครับ มันต้องเอาไปประดิษฐ์ก่อน มันจะเป็นระเบิดนะครับ แลนด์ไมน์นะครับ เอาให้ซอมบี้เหยียบ มันต้องอยู่ในโซนของอาวุธพวกนี้หรือเปล่า ใช่ trap เฮ้ยได้แล้วนี่ มันใช้ได้แล้วนี่ แต่มันหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะยังใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องไปประดิษฐ์ก่อน
Thanks for the business.
โอเค ครับ คุณเจนครับ
Stay safe out there.
เดี๋ยววันที่เจ็ดสิบ ผมจะมาลุยคุณเจนอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่านไปเลยครับ เล่มสามใช่ไหม อ่า นักมวยเล่มสามนะฮะ เพิ่มพลังการโจมตีนะฮะ เพิ่ม damage ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆการฆ่าหนึ่งครั้งนะครับ เวลาเราชกมวย เวลาเราต่อยมวยนะฮะ สูงสุดเพิ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เวลาเราไม่ได้ฆ่าอะไรผ่านไป สิบ วินาทีเนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ skill นี้นะฮะ perk นี้นะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมอยากได้นะฮะ ผมอยากได้ตัวเนี้ยระดับห้า ผมว่าผม craft ได้อยู่แล้วนะครับ ไอ้ผมว่าผม craft ของค้างไว้ในในโต๊ะ craft นะ craft ไว้ไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นนะ <laughs> นี่ Compound Crossbow ระดับห้านะครับ เอามาใช้ เอาละ ต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ้านกันนะครับ ต่อเติมบ้าน เอ้ยเดี๋ยวผมต้องปลูกต้นไม้ แล้วก็ใน part ก่อนนี้จำได้ว่าเรามาดูต้นไหนโตไม่โต ซึ่งผมต้องเรียนท่านผู้ชมว่าผมปลูกใหม่นะครับ เพราะว่า <laughs> เราไปทำภารกิจไง กลับมาอีกทีมันโตแล้ว <laughs> เราเลยดูไม่ไม่ถนัด ดูไม่แบบจริงๆจังๆว่าอะไรมันโตไม่โตพร้อมกันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าฮะ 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 อัพไปเลยครับ สุดสุดสุดไปเลย โอเคครับ ตัดมาพอสมควรนิดนึงนะฮะ ได้มา พันแปดร้อย อีกแล้ว เพิ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ขอตัวนี้เลยนะครับ Wood Frame Box ครับ สัก หนึ่งร้อย ครับ อัดไปเริ่มต้นก่อนนะฮะ เราจะสร้างนะครับ สิ่งของครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ผมขอลองวางบ้านในฝันก่อนนะฮะ มันคือในฝันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้มันจะเล็กไปนะครับ ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนนะฮะ เป็นแบบครึ่งนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ อย่างนี้น่าจะได้กว่านะครับ น่าจะสวยนะฮะ อ่าฮะ ครับ คุณเจนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ถ้าเราเอากลางใจกลางมันพอดีนะครับ แล้วก็หมุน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  นะฮะ เอาแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ ตัวนี้เราต้องพึ่งแล้วครับ แบบ advance นิดหนึ่งนะฮะ เราต้องวางแบบ advance หน่อยหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ตะกี้นี้ได้ แวบหนึ่ง แวบหนึ่ง แวบหนึ่งมา เออ อย่างนี้มา นะฮะ อันนี้ก็ต้อง จำอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่า แบบนั้นเลยครับ อันนี้ก็หมุนอีกด้านหนึ่งฮะ เออ เราจะเอาแบบนี้ครับ อ่า ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ เป็นหลังคานะฮะ ตึ๊บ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  ครั้งแรกเนี่ยจะยาก ครั้งต่อไปจะง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าง่ายยังไงนะฮะ เพราะเราจะ copy นะครับ รูปแบบของการวางบล็อกนะครับ อ่า นี่แบบนี้ครับ ขึ้นสูงไปครับ เป็นหน้าจั่ว หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า <coughs> อย่าลืมด้วยครับว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ ตัวบล็อกอย่างเงี้ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ฮะ อย่างนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นถือว่าเป็นเสาเสาหนึ่งนะครับ สองอันเนี้ยมันต่อ ต่อกันนะครับ ที่จริงมันต้องต่อจากตรงเนี้ยขึ้นไป เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ถึง อา อาจจะยังไม่ตีว่าเป็นเสาหนึ่งจนกว่าเราจะอัพด้านล่างนะครับ เราอาจจะมี อ่า เสาสองเสาคอยค้ำนะครับ ค้ำอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ อ่า ผมว่าผมต้องค่อยๆวางนะครับ ให้มันดูแบบ ตรงๆหน่อยนึงนะฮะ อุ้ยไม่ใช่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ผมยังไม่แน่ใจนะฮะ ลองดูก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ เราวางแบบนี้หนึ่งชั้นนะครับ เอาแบบนี้หนึ่งชั้นนะฮะ อ่า แล้วเราก็ วางบล็อกกระจกไปเลยนะครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับ วางบล็อกกระจกไปนะครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับ อันนี้เป็นกระจกแบบสำนักงานนะครับ นี่ Business Glass นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจก shower shower นะฮะ กระจกห้องน้ำมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ มันจะให้ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะฮะ เราวางไปก่อนนะฮะ อ่ะ ติต่างเราวางไปก่อนนะครับ อันนี้จะเห็นเป็นกระจกนะครับ อ่า เป็นกระจกบ้านอีกชั้นหนึ่ง ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะซ่อนมันด้วยวิธีการแบบนี้นะฮะ นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่า หมุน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  ไม่ใช่หมุนแบบนี้ เราต้องหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ เป็นการปิดเก็บสัดส่วนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันตรงไหมเนี่ย โอเค ตรงครับ แล้วเราก็ copy มัน อ่า ใส่เข้าไป เป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นการเก็บนะครับผม ไม้ตรงนี้จะเป็นการเก็บนะฮะ เก็บในส่วนที่เราไม่อยากให้เห็นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่ฮะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผม อันนี้เราก็จะปล่อยว่างไว้นะครับผม เป็นในตัวบ้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราสามารถวางเก็บอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ วางเก็บอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นการวางนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ หมุนนิดนึงนะครับผม แล้วก็ copy ตัว copy ตัวนี้ เออ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ copy นี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ คือมันถามว่ามันยุ่งยากไหมนะครับ มันยุ่งยาก แต่มันเป็นการเก็บนะครับ อ่า แล้วเราก็อัพ อัปเกรดไป นี่ฮะ เราก็ เราก็จะได้ชั้นที่มันเป็นกระจกอย่างเงี้ย อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ลักษณะตัวบ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า สลับกันไปก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ มันก็ดูดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ อันนี้เราอัพได้เลยนะฮะ ตามสบายนะครับ นี่ฮะ นี่อย่างนี้เลย <coughs> ดู ดูเก๋ดิ อีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่า แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ย <coughs> อุ้ย ให้ตายสิ อืม มา อัปเกรดตรงนี้ก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ น้ำลายติดคอครับ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ นี่ ผมอาจจะต้องทำลายตรงนี้ก่อน แล้วก็ปรับ ปรับให้มันลงมาอีกนิดนึงนะฮะ เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ทำลายไปนะฮะ ไม้เก็บไปเลยครับ ไม้ช็อตยุงผมอาจจะต้องเก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ได้จำเป็นนะครับ เราเปลี่ยนไปอีกสายหนึ่งแล้วนะครับ มันอาจจะฆ่าซอมบี้ได้ยากขึ้นด้วยนะฮะ บอกตรงๆเลยนะฮะ อันนี้เราทำลายทิ้งไปซะ โอเค สวย สวยงามมาก เรา Copy นะฮะ อ่า ก่อน Copy นี้เป็น ก่อน Copy ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็นตัวนี้ฮะ ที่จริงน่าจะ Copy ได้เลยแหละนะครับ แล้วก็มาใส่แทนตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ตัว ตัว ตัวนี้ อึ๊บ เอามาใส่ไว้นะครับผม ทำการลบอันนี้ออก ใสๆครับ อุ้ย ผมลืมเอาออกฮะตอนแรก นี่ แบบนี้ครับ สุดยอดนะฮะ ใสๆเลยครับ อย่างนี้เลยครับ สองชั้นละประตูเล็กๆนี่ไง ประตูเล็กๆเราไม่ได้ประตูใหญ่มาก เราเน้น เราเน้นด้านบนประมาณนี้นะฮะ Copy ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้หมด หมด หมด อ่าฮะ แล้วเราก็ Copy ตัวเล็กมันมา ก็ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ ตัวเล็ก หายากนิดนึงครับ อ้าว โอ้ ผมว่าผมเอาตัวเล็กมาแล้วนะ อ่า นี่ ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมกดผิด ต้อง copy shape อ่า นี่ครับ sharp ครับ copy sharp ไอ้บ้า โอเค สวยงามมาก อันนี้เราเอาติ่งไว้หน่อยนึง เออจะอาชาดีมากครับ ติ่งด้านตรงนั้น อีกหนึ่งอัน ฮัชชาตรง เฮ้ย ผม copy ติ่งมาแล้วนะ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ สร้างติ่งมันได้ละ เหลือ เหลือไอ้ตรงเนี้ย เหลือไอ้เนี่ย กระจกเนี่ย อือหือ เอาไงดีฮะ มันจะร่วงไหมฮะ บอกผมทีว่ามันจะร่วงไหม เอาเป็นพื้นไม้ก่อนดีกว่า เสียว เห็นแล้วมันเสียวนะฮะ เห็นแล้วเสียวมากเลย หมุนได้ไหมฮะ ไม่ได้ อ่า อ่า แบบนี้ครับ นี่อย่างนี้เลยละกัน เอาแบบนี้เลย เอาแบบว่ารับน้ำหนักกระจกที่จะวางไว้ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักไม้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวทำเสามาแบบสวยๆนะครับ นี่ก็น่าจะดูดีนะ นี่ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะฮะ แต่มันไม่เห็นกระจกเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกเดี๋ยว แล้วก็ทำเป็นกระจกไปเลย ก็ได้นะ ดูดี สวย ลุย ลุยโลดนะครับ ฮึบ โอเค อีกยี่สิบจัดมา แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ โอเค แหลมเป็ดนะครับ พอดีครับ ทันเวลาพอดี ต้องขอบอกตามตรงว่าร้อนหัวมาก คือเกมนี้ร้อนหัวมากครับ ตอนสร้างบ้าน <laughs> แต่ใครที่เคยสร้างบ่อยๆนะจะไม่ร้อนหัวนะฮะ คือรู้วิธีสร้างแล้วไง มันจะสนุกนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้สร้างบ้านเนี่ยฮะ ก็นะฮะ สร้างบ้านทั้งทีหนึ่งนะฮะ เราก็อยากให้แบบมันสวยๆดีๆนะครับ นี่ทำเป็นเสาไปเลย ขึ้นสูงๆหน่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บ ประมาณนี้ครับ เป็นช่องนะครับ อาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนแต่เป็นช่องอย่างแน่นอนนะครับ เอาละทีนี้เราก็ มาวางไอ้สองตัวสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ น่าจะเหลือข้างบน ข้างบน ถ้าเป็นข้างบนนี้ต้องเป็นตัวนี้ อ่า ผมจำได้ว่ามันสามารถทำได้ต่ออีกหน่อยนึง ค่อยๆ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีก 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 อุ้ย โอเค อ่า อ้าว สวยงามมาก เหมือนจะมีแขกมานะครับ ไม่รู้ตัวไหนฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวป้าป๋าอันนี้ก่อนนะ วางก่อน สุด โอเค ลำเป็ด โอ้ย อื้อหือ เผลอไปอัปเกรดเข้า ไม่เอาไม่สวย ไม่ชอบ ขอทำลายทิ้งเลย อืม อืม ซ่อมให้หน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับ โอเค โอ้ เริ่มได้โครงแล้วว่ะ เริ่มมีความคืบหน้าและมีความก้าวหน้านะฮะ ตะกี้นี้เหมือนเห็นใครแวบๆ มีใครอยู่หรือเปล่าครับพี่ นี่ขนาดผมเร่งไอตัวกราฟิกแล้วมัน เอ้ยไม่ใช่ เร่งตัวแกมมามันยังมืดอีกนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรละมั้ง ผมว่าไม่น่ามีแล้ว โห มืดมาก ขนาดเปิดไฟแล้วนะครับ โอ้โห สุดๆ อืม ผ่านม่านหมอกสีเขียวนะครับ ผมก็ตกใจนะตอน คืนแดงเดือดที่ผ่านมาว่าไอ้ม่านหมอกสีเขียวนี่อะไรกัน เอาละครับผมสำหรับเกม Seven Days to Die เนี่ยเดี๋ยวผมต้องวางกับดักเพิ่มนะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับใน part นี้ต้อง ขอตัวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดทำไมไม่รู้ซ้ำสองรอบนะครับ แย่เลยแย่ละนะฮะ ก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นคืนแดงเดือดที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ ก็จะมาปรับปรุงอัปเกรดฐานอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะเอาตัวใบพัดมา ตัดแต่งต่อใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะทำที่เพิ่มเติมหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับใน part เนี้ยเป็นการอัปเกรดบ้านนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ้านก็ยังจะต้องใช้เวลาสร้างอีกพอสมควรเลยนะครับ ให้มันแบบสวยๆให้มันดูดีนะครับ แล้วก็ต้องหาของหาอะไรอีกนะครับ โอเคครับ เจอกันใน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ